โอเค มาเล่าต่อนะครับ 109 ก็เพิ่งออกไปสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวจะลงทีหลังนะครับ ก็สวัสดีรายการพูดคุยไปเรื่อยนะครับ ก็จะขอชี้แจงเพิ่มจากคลิป 638 ที่บอกว่า 109 ไปชนกับรถปิกอัพนะครับ ก็คือรถกระบะนะครับ มีผู้บาดเจ็บประมาณ 1 คน ไม่รู้ว่ามีเสียชีวิตไหมนะครับ แต่ที่ดูมาเนี่ยนะครับ ก็มีผู้บาดเจ็บและ 1 คนนะครับ ก็น่าจะมีแค่บาดเจ็บคนเดียวนะครับเนาะ คืออย่างที่ผมพูดไปในคลิป 638 อะนะครับว่า รถกระบะเนี่ยนะครับ ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะเนี่ย มันไม่สามารถที่จะข้ามช่องตรงนี้ไปได้นะครับ ยกเว้นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย อันนี้น่าจะข้ามได้นะครับ สาเหตุที่มันข้ามไม่ได้ก็เพราะว่ามันติด มันใหญ่เกินแค่นั้นเองนะครับเนาะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันโชคร้ายวันหนึ่งของ 109 นะครับ อย่างที่ผมบอกเลย สายเหนือเนี่ยจะไม่ค่อยได้เกิดอุบัติเหตุรถไฟมากนักนะครับ ถ้าจะพบบ่อยจริงๆ คือภาคใต้นะครับนะ ภาคใต้สำหรับผมเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอนะครับ ต่อให้จะมีรางคู่หรือว่าไม่มีรางคู่ก็ตาม มันก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับเนาะ อุบัติเหตุอะนะครับ มันไม่มีใครหรอกครับที่อยากให้เกิด แต่มันเกิดไปแล้วอะท่านผู้ชม ทำไงได้ล่ะ คนเรามันไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้นะครับเนาะ แต่คนเราก็สามารถปรับปรุงตัวได้ เรื่องอดีตปล่อยมันนะครับ เราเอาแค่ปัจจุบันก็พอ อันนี้ก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับเนาะ คุณจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับใครว่าเฮ้ยมึงต้องเชื่อกูนู่นนี่นั่น ผมไม่มีสิทธิ์ไปบังคับอย่างนั้นนะครับเนาะ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับนะ เกี่ยวกับรถไฟ 109 นะครับ อัลสตอม 4116 นะครับ ทำขบวนมา แล้วไปชนกับรถปิกอัพแถวสถานีโคกกระเทียมหนองเต่านะครับเนาะ อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองนะครับ อันนี้ต้องชื่นชมสปิริตของดรัมเมเยอร์นะครับ เพราะว่ามีโรงเรียนหนึ่งนะครับ ไปแข่ง เขาเรียกว่าไปแข่งแบบว่าขบวนพาเหรดชิงถ้วยพระราชทานนะครับเนาะ และทีนี้เนี่ยไม้กระทามันฟาดคิ้วแตกนะครับ คนที่เล่นนี่คือผู้ชายนะครับนะ คิ้วแตกเลย และเขาเนี่ยก็ใจสู้มากนะครับ สู้จนวินาทีสุดท้ายก็คือเล่นจนจบนะครับ ต่อให้คิ้วจะแตกก็ตามนะครับ เห็นไหม บางทีเราก็ผิดพลาดกันได้นะครับ คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้นะครับ เราก็ต้องแค่แก้ไขปรับปรุงนะครับนะ อะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ก็อย่าไปแก้นะครับนะ อย่างเช่นรถไฟไปเมื่อกี้เนี้ย อยากให้มันย้อนกลับมาก็ย้อนไม่ได้ เพราะมันไปแล้วนะครับนะ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องของโรงเรียนแห่งหนึ่งไม่ใช่โรงเรียนแห่งหนึ่งโรงเรียนอัสสัมชัญญะนะครับนะสะกดผิดขออภัยนะครับ โรงเรียนอัสสัมชัญญะนะครับเนาะสะกดผิดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับก็ มีนักเรียนเนี่ยคนหนึ่งไปสอบนะครับแต่ว่า คะแนนเนี่ยมัน15วิชานะครับ คะแนนกรอบไปแล้ว13วิชา เหลืออีก2วิชาที่ไม่กรอกก็คือ0คะแนน นะครับ ซึ่งอย่างนี้เนี่ยมันทำให้คนที่เรียนเนี่ยและเขาเป็นแชมป์โต๊ะสนุกเกอร์ด้วยมั้งนะครับนะ โรงเรียนอัสสัมชัญญะเนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่แบบว่ามีหลายกีฬานะครับมันจะเป็นบาสเกตบอลอะไรต่างๆนานานะครับและทีนี้เนี่ยคือเขาไปสอบนะฮะแล้วเหมือนกับว่า มันมีข้อผิดพลาดนะครับนะคือต้องโทษที่คุณครูประจำวิชานั้นๆหรือไม่ก็โทษคุณครูที่ปรึกษาที่ไม่ประสานงานอะไรเลยนะครับทำไมพวกคุณไม่ดูกันให้ดีว่ากรอกครบหรือยังคะแนนอ่ะมันมี15วิชาแต่คุณกรอกไปแค่13วิชาอย่างเงี้ย นะครับอีก2วิชาไปไหนคุณจะให้เด็กติดศูนย์หรอ เด็กเขาก็ตั้งใจเรียนนะครับทำไมคุณครูต้องใจร้ายกับเด็ก เหมือนกันนะครับ บางทีเนี่ยคุณครูเนี่ย ก็ทำกับเด็กเกินไปอย่างเช่นตีจนแบบว่า ขาบวมเสียชีวิตอะไรอย่างนี้ นะครับนะมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเลยเพราะฉะนั้นฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบด้วย และเด็กนักเรียนคนนี้เป็นนักเรียนโต๊ะสนุกเกอร์นะครับแชมป์สนุกเกอร์ นะครับนะก็คือที่ตีนั่นแหละนะครับตีลูกอ่ะนะครับถ้าข้อมูลผิดยังไงขออภัยนะครับนะ คือเด็กนักเรียนอ่ะมันมีความตั้งใจที่จะเรียนเว้ย นะครับนะ อันนี้เรื่องที่3นะครับ เรื่องที่4นะครับไฮโซปิงอีกแล้ว นะครับไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเท่าไหร่แต่มันจำเป็นต้องพูดคือมันมีคลิปหนึ่งนะครับที่พี่เขาเนี่ยไปกินเขาเรียกว่าเหมือน เส้นพาสต้านะครับนะไม่ใช่เส้นสปาเกตตีนะเขาเรียกว่าเส้นพาสต้าและทีนี้เนี่ยคือเขาใช้ตะเกียบนะครับนะ และอีกอย่างหนึ่งสเต็กเนี่ยเขาดันเอาซอสมะเขือเทศราดลงไปบนเนื้อที่ย่างนะครับก็คือเสิร์ฟมาในจานแล้วเขาราด ซึ่งอย่างเงี้ย คนชาวต่างชาติเนี่ยจะมองได้ว่าอาหารเขาเนี่ยไม่สุกไม่โทษ ไม่อร่อยนะครับก็คือมันแบบว่ามันดูไม่ดีนะครับมันขัดวัฒนธรรม นะครับนะตะเกียบเนี่ยถามว่ามันสามารถใช้กับสเต็กหรือว่า ใช้กับเส้นพาสต้าเนี่ยไหมได้นะครับมันไม่ผิดแต่คนต่างชาติเขาถือนะครับนะเขาจะมองว่าโอ้โหอาหารจานนี้มันไม่อร่อยเลยกูไม่กินแม่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปอ่ะเขาคิดอะไรอยู่นะครับนะ ผมไม่ค่อยอยากจะด่าพี่เขานะ เพราะว่าพี่เขาอ่ะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่คือเวลาที่เขาทำคลิปอ่ะเขาทำคลิปตัวเหมือนเด็กคนนึงอ่ะนะครับนะ จะว่าเขาเป็นเด็กไม่ดีไม่ได้นะครับ จะว่าเขาเป็นยาอ่อนก็ไม่ได้นะครับนะ คือเขาอ่ะทำคลิปแต่ละคลิปอ่ะ อย่างคลิปที่ดราม่านั่นน่ะก็คือถอดเสื้อกลางห้าง อันนั้นน่ะ มันก็สิทธิ์ของเขาแหละ แต่ว่ามันดูไม่เหมาะสมไง คนมันเยอะนะครับนะ คนเอาไปประจานมั่งนู่นนี่นั่นนะครับนะ มันก็เลยเกิดแบบว่าอย่างเงี้ยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วคือคลิปล่าสุดจะไปกินไอติมนะครับนะ มันจะเป็นรูปแบบว่าเหมือนแมลงอะนะครับนะ แล้วคือพี่เขาจะกินให้ได้ไง แล้วคือแฟนพี่เขาบอกว่าให้ไปกินผักกินสลัดผักอะไรอย่างเงี้ย โอเค ต่อนะครับ ก็สิ่งที่พี่เขาทำเนี่ย มันดูไม่เหมาะสมเอาซะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีคลิปขึ้นอ่ะ เขาบอกว่าจะทดลองเป็นผู้ใหญ่หนึ่งวัน เขาก็ทำไม่สำเร็จท่านผู้ชมนะครับ คือผมไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันถูกต้องแล้วหรือยัง แต่สำหรับผมอ่ะ ผมมองว่ามันไม่ถูกต้องเลยนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้จะด่าพี่เขา แต่คือไอ้สิ่งที่พี่เขาทำเนี่ย มันดูไม่เหมาะสมก็คือ การที่คุณน่ะ เอาตะเกียบอ่ะ มากินกับเส้นพาสต้าเข้าใจไหมตะเกียบอ่ะมันก็กินกับวุ้นเส้นก็คือแบบใช้คีบอ่ะคีบวุ้นเส้นคีบหมูเอาไปย่างในหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะฮะโอเคต่ออีกรอบนะครับ เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปอ่ะพี่ไฮโซปิงอ่ะถ้าพี่เป็นผู้ใหญ่นะเขาจะไม่ทำคลิปแบบนี้เลยท่านผู้ชมนะครับ จะไม่ทำคลิปแบบว่าตัวเองเป็นเด็กนะครับนะ แต่ในเมื่อทำไปแล้วอ่ะ บางคนก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันไม่เหมาะสม และแฟนเขารับได้ไงแต่กับคนที่เข้ามาดูคลิปอ่ะเขารับไม่ได้นะครับนะ ผมอยากให้พี่เนี่ย ถ้าพี่เข้ามาดูนะแหมรถไฟมาอีกแล้วนะครับ ถ้าพี่เข้ามาดูคลิปของผมนะ คือผมไม่ได้มีเจตนาที่จะด่าพี่อะไรเลย หรือว่าแฟนพี่เข้ามาดูเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะด่าพี่ว่าเด็กปัญญาอ่อน ผู้ใหญ่ปัญญาอ่อนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมแค่พูดบอกว่าถ้าพี่ปรับปรุงตัว ถ้าพี่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่แบบเหมือนคนรวยอ่ะไฮโซก็คือคนรวยแบบว่าใช้ตังค์แบบเยอะๆจะซื้ออะไรก็ซื้ออย่างเงี้ย แล้วแบบว่าทำคลิปรีวิวกินนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันสามารถยอมได้ ผมสามารถยอมทนดูได้นะครับนะไอคลิปที่พี่เขาลงไปเนี่ยมันผิดวัฒนธรรมมาก เพราะว่าเขาใช้ส้อมกันนะครับนะเส้นพาสต้าเนี่ยนะครับเส้นสปาเกตตี้ก็ด้วยนะครับนะวุ้นเส้นมาม่าใช้หมดแหละนะครับ แต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยจะใช้ตะเกียบมากกว่านะครับนะแต่เฉพาะเส้นสปาเกตตี้กับเส้นพาสต้าเนี่ยนะครับนะ เขาจะใช้ส้อมเท่านั้น แล้วก็สเต็กเนี่ยซอสเนี่ยเขาจะไม่ทานะครับ เขาจะไม่เอามาราดบนเนื้อ เขาจะไว้แบบข้างๆอ่ะก็คือข้างๆจานนะครับ อย่างเช่นซอสมะเขือเทศซอสพริกอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนาะ โอเค วันนี้ก็มี 4 เรื่องนะครับแหมรถไฟมาพอดี แต่คงถ่ายนานไม่ได้เดี๋ยวแบตจะหมด โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ